โอเคครับ สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามานะครับ ผมโจ้นะครับ ห้อง TFEX เราเนาะผมอยากทำอะไรให้ได้มันมากกว่านี้ เราก็เลยจากปกติทุกทีที่ส่งแผนเข้ามาเล่นทุกวันทุกวันนะครับ ก็เลยอยากจะลองใช้ซูมดูบ้างเพื่อ มาอธิบายจุดตรงนั้นตรงนี้หรือว่ามีใครที่แบบว่ามีปัญหาหรือไม่เข้าใจตรงไหนจะได้สอบถามกันได้เลยนะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะลองดูถ้ามัน work จริงก็อาจจะ ซูมอาทิตย์ละหน นะครับ หรือว่าถ้าเกิดมีใคร อยากให้ช่วยสอนอะไรก็จะได้ใช้ซูมได้ แต่ต้องบอกก่อนนะครับ เราไม่ได้เป็นทางการเนาะเรา ห้องเรานี่ คืออาจจะมีเพื่อนๆพี่ๆจากข้างนอกเข้ามาด้วยนะครับ ไม่ใช่เฉพาะกับสมาชิก SPDR อย่างเดียว นะครับ ก็สำหรับบางคนบางท่านที่อยากเรียนรู้หรือว่าอยากสนใจเล่น TFEX ระบบFibo ก็เข้ามาเรียนรู้กันได้นะครับ จริงๆที่ทำตรงนี้คือผมก็ เป็นลูกศิษย์พี่เอ๋เนาะแล้วก็ได้ตัวอย่างดีๆจากพี่เอ๋ก็คือ สิ่งที่เราได้รับมาแล้วก็อยากจะส่งต่อให้แก่คนอื่นๆนะครับ อยากให้แบบเราได้ความรู้มาแล้วก็อยากส่งต่อความรู้ที่เรามีเนี่ยให้กับคนอื่นๆด้วย นะครับ ก็เลยอยากจะทำตรงนี้ขึ้นมานะครับ โอเค ตัวซูมตัวนี้ผมใช้งานได้ครึ่งชั่วโมงนะครับเพราะมันเป็น basic เดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่าเนอะแต่ถ้าเกิดอีกหน่อยมีคนติดตามกันเยอะผมอาจจะ ใช้เป็น Pro ก็ได้มันจะสามารถซูมได้ชั่วโมงหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ โอเคมาเริ่มกันดีกว่า วันนี้เรามาเริ่มกันที่Fibo AB Fibo AB เนี่ย มาพี่เอ๋บอกว่าเราจะปรับกันนิดหน่อยนะครับ เมื่อศุกร์ที่แล้วนะครับ ก็คือ Fibo A เนี่ยเรายังคงใช้งานกันอยู่ นะครับ ส่วน Fibo B เนี่ยจะยกเลิกใช้แล้ว นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าทำไมเพราะอะไรว่า Fibo B พี่เอ๋บอกว่ายกเลิกการใช้งาน เพราะว่า Fibo B เนี่ยบางทีเนี่ยเราต้องรอทั้งวันเลย บางทีแทบไม่ได้ทำกำไรเลยนะครับสำหรับ Fibo B แล้วก็จุดเข้าจุดออกต่างๆนะครับ คือค่อนข้างรอนานนิดนึงกว่ามันจะมีการ breakout เพราะ Fibo ระบบ Fibo เนี่ยคือระบบ breakout เนอะเราจะไม่ take action อะไรจนกว่า มันจะมีการ breakout เกิดขึ้น นะครับ โอเค นี้เรามาเริ่มที่ Fibo AB เลยละกัน เพราะมันเป็นส่วนสำคัญผมกลัวจะไม่ทัน Fibo AB ขอทบทวนFibo A ขอทบทวนให้นิดนึงก็คือว่าเราใช้ time frame 4 นาทีนะครับสำหรับใครใช้ Trading View หา 4 นาทีไม่เจอก็กดเข้าไป ตรงนี้ครับ แล้วก็มันจะมี นาทีให้เลือกนะครับ เราก็เลือกแค่4แล้วเลือก 4 นาทีได้เลย นะครับ ตรงไหนไม่ทันยังไงบอกนะครับ โอเคเราจะ Fibo A เนี่ย เราจะรู้กันอยู่แล้วเนอะเมื่อเราตี Fibo A เราจะตีหลังจากตลาดปิดนะครับ TFEX จะปิดประมาณ4โมง45 4โมง50นาที พอหลังจากตีหลังจากตลาดปิดเราจะตีหา อันนี้ตั้งแต่เริ่มแล้วครับ ตั้งแต่เริ่มแล้วครับพี่ดาครับ คุณดาใช่ไหม Fibo A Fibo A เราจะตีตั้งแต่ high ถึง low ล่าสุดหลังจากที่ตลาดปิดนะครับ ซึ่ง high และ low ล่าสุด ก็คือเนี่ยพอหลังจากตลาดปิดล่าสุดในวันศุกร์นะครับ เนี่ย high อยู่ประมาณเนี้ย อันนี้มันแลบขึ้นมานิดนึง เพราะมัน breakout ตรงนี้ นะครับ มัน breakout ตรงนี้ แต่ผมขอใช้จุดตรงนี้แล้วกัน Fibo A เนี่ยเราจะตีเนี่ยความห่างก็คือประมาณ3ถึง เฉลี่ยแล้วจะประมาณ 3 จุดนะครับ แต่บางทีเราอาจจะปรับเปลี่ยนนิดนิดหน่อยเพราะเรามี Fibo swing เข้ามานะครับ แต่หลักๆแล้วก็ยังใช้ standard อยู่ว่าประมาณ 3 จุด 3.2 3.4 ถึง 3.5 อาจจะก็ยังใช้ได้ หรือประมาณ 2.7 2.8 ก็ได้ แต่บางวันมันก็มีความห่างเยอะค่อนข้างเยอะเหมือนกันถึง 4-5 จุด แต่ อันนั้นก็ ช่วยไม่ได้เพราะว่ามันจะความกว้าง พอความกว้างเราอาจจะปรับมาใช้ Fibo swing เลยก็ได้ นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมัน สูงไฮ high อยู่ตรงนี้เนาะ high อยู่ประมาณ 920.5 แล้วก็ low จะอยู่ประมาณ 91.1 916.2 แล้วก็ตี Fibo ได้เลยนะครับ ตีไปที่จุด high และจุด low นะครับ ตีและ high และจุด low เราก็จะได้มาแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับ Fibo A ที่ Fibo A ทำไมถึงมีติดลบด้วย จริงๆแล้วเนี่ย Fibo A และ B เนี่ยเออ Fibo A เนี่ย <laughs> ติดนะ เราก็ใช้ Fibo B มานานก็เลยติด Fibo A เนี่ย เราจะมี Fibo ลบด้วย ซึ่งสามารถไป ตั้งค่านะครับ เราสามารถไปตั้งค่าได้ที่เวลาตี Fibo ปุ๊บกด setting นะครับ ก็จะมีค่า แล้วก็ตั้งค่า ตรงที่มันติดลบออกมา เช่นเนี่ยลบ 0.618 ลบ1ตึ๊ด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 ใช้ตัวเลขตามนี้นะครับ ใครใครตั้งไม่ได้ก็เดี๋ยวแคปหน้าจอหรือดูเดี๋ยวดูย้อนหลังแล้วก็มาเปิด หน้าจอตรงนี้แล้วแคปไปแล้วไปตั้งค่าตามได้นะครับ สำหรับ Fibo A นะครับ ที่เราจะใช้กัน นะครับ โอเคเรามาต่อกันเนอะ Fibo A พอเราตีได้แล้วเราจะมีจุดเข้าจุดออก เราจะวางแผนได้นะครับว่าเราจะเข้าจะออกตรงไหน ซึ่งมันจะมีทั้งหมด4 scenario ของ L กับจุด L กับของจุดที่เราจะ short นะครับ เราจะ L ตรงไหนบ้าง ถ้าเกิดว่าราคามันเปิดกระโดดไปที่ TP 1 TP 2นะครับ เราตรงนี้เราจะ short ลงมา เนาะ นะ ทำไม มาถึงที่ถ้าเปิดมาถึงตรงนี้เราจะ short นะครับ ถ้าเปิดมาที่ตรงนี้เราจะ short นะครับ ถ้าเปิด ไม่ผ่าน100เราจะ short นะครับ แล้วตรงไหนอีกอันหนึ่ง1 2 3ถ้าเปิด หลุด0เราจะ short นะครับอุ้ย เดี๋ยวจะทำความเข้าใจทีนี้ว่าทำไมเราถึง short ตรงนี้นะครับ คือ Fibo A เนี่ยเราเล่นโดยใช้ Dow Theory เป็นหลักนะครับ ทางวิธีการเล่น Fibo เราจะใช้ Dow Theory เป็นหลัก Dow Theory คือยังไง Dow Theory คือถ้าเป็นขาขึ้นมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆถูกไหม ขึ้นไปเรื่อยๆจนกว่า จะไม่ทำ high ใหม่ แล้วก็เริ่มทำ low ต่ำลงถูกไหมครับ high อยู่นี่ high อยู่นี่ high อยู่นี่ พอเจอ high ต่ำลง เริ่มมีสัญญาณแล้วว่า เอ๊ะ จะเริ่มกลับตัวหรือเปล่า นะครับ แล้วเริ่มทำการทำ low ต่ำลง พอทำ low ต่ำลงทำ high ต่ำลงอีกที นะครับ แล้วหลุด แล้วหลุด เนี่ยครับ ก็คือ เป็นการ confirm ว่าลงแน่นอน เนี่ยหรือหลุดตรงนี้ โทษครับ เนี่ยถ้าหลุด แล้วทำ high ต่ำลง confirm ว่าเป็นขาลง นะครับ แล้วทำไมเราถึง S กันตรงจุดนั้น เดี๋ยวเรามาดูกัน ถ้าผมอธิบายอย่างนี้น่าจะเข้าใจขึ้น คือ เดี๋ยวนะ หายไปอันหนึ่ง สมมุติราคา ถ้าเราคิดถึงสภาพหุ้น ถ้าราคาเนี่ยมันเปิดโดด มาตรงนี้เลยอ่ะ ก็จะมีแรงขายเทลงมาถูกไหม ถ้าเปิดโดดลงมาตรงเนี้ย คนก็เอ้ย เก็บมาแล้วก็จะได้ เอ้ย ตรงนี้ได้กำไรก็ขายกัน พอขายแล้วราคามันก็จะลงมา ประมาณนี้นะครับ นะพอเปิดมาถึงตรงนี้หรือเปิดมาตรงนี้ เนี่ย เปิดมาถึงแถวเนี้ย ปั๊บ คนก็ได้กำไรสำหรับคนที่เล่น day trade เขาก็อยากขายทำกำไร ไม่งั้นราคามันก็ค่อยๆไหลลงมาเรื่อยๆ ถูกไหม ส่วนตรงนี้ ที่100ทำไมถึง S ก็คืออะไร ตรงนี้มันคือกรอบราคาแนวรับและแนวต้าน เมื่อราคาขึ้นไปชนแล้วไม่ผ่านแนวต้านมันก็จะเป็นไงครับ มันก็จะลง ถูกไหม ถ้าราคาหลุดแนวรับ มันก็จะลง ถูกไหมคะ นะครับ มันเป็นอย่างนี้เห็นไหมว่าพอชนไม่ผ่านแนวต้าน ราคามันก็จะกลับลงมา แต่ถ้าหลุดแนวรับ มันก็จะไหลลงต่อ อันนี้เข้าใจนะ อันนี้ผมคิดอธิบายในมุมมองของผมนะครับ ก็คือถ้าราคาเปิดโดดขึ้นไป คนก็เทคกำไร คนก็ทำกำไร ราคามันก็จะไหลลงมา ถูกไหม หรือว่าเปิดตรงนี้อ่ะมันก็จะไหลลงมา แต่ถ้าเกิดว่าเปิดชนแนวต้าน แล้วไม่ผ่านมันก็ไหลลง แล้วถ้าเกิดเปิดหลุดราคาศูนย์มันก็ไหลลงนะครับ นี่คือ4 scenario ของ S เพราะฉะนั้น L ก็เหมือนกัน L จะอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ L ถ้าราคาเปิดลงมาตรงที่ TP 2 เราก็จะ L ขึ้นไป ตรงนี้เราก็ L ขึ้นไปนะครับ ถ้าเปิดมาที่แนวรับและรับอยู่ มันก็จะ L กลับขึ้นไปนะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามันเปิดเบรกแนวร้อย มันก็จะ L กลับขึ้นไป เหมือนกันครับ เหมือนกับขา S เลยก็คือ ถ้ามันโดดลงมา ถ้าราคามันหลุดมาถึงตรงเนี้ย มันก็จะมีคนรับถูกไหม เพราะอะไรอุ้ยราคามันได้ราคาต่ำแล้วก็จะมีคนเก็บของคน buy กลับขึ้นไป ซื้อกลับขึ้นไปถูกไหมถ้าเป็นหุ้น โดดมานี้ก็เหมือนกัน เปิดมาแนวรับไม่หลุด เราก็ซื้อหุ้นถูกไหมถ้าเกิดเป็นหุ้น เปิดมาแนวรับไม่หลุดปุ๊บเราก็จะซื้อมันกลับขึ้นไปถูกไหมราคามันก็จะเด้งขึ้น แต่ถ้าเปิดเบรกเมื่อไหร่ คนก็จะมองว่ามันจะไปต่อ เมื่อคนจะมองไปต่อเขายังไงครับ เขาก็จะเปิด long เพื่ออะไร เพื่อ bet ว่าราคามันจะขึ้นไปต่อนะครับ นี่คือ4 scenario ของ S กับ L พอเราตี Fibo หลังตลาดปิดได้แล้วเนี่ย เราก็จะสามารถรู้ได้แล้วว่า ถ้ามันเปิดตรงนี้ เปิดตรงนี้ เปิดตรงนี้ เราจะทำอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าราคามันเปิดอยู่ตรงกลาง ถ้าเกิดว่าอยู่ราคาเปิดอยู่ตรงเนี้ย ตรงกลางเนี่ย เราจะทำอะไรไหม เราจะไม่ทำอะไรนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะมันมีความเสี่ยงในการที่ราคามันจะวิ่งขึ้นไปข้างบนก็ได้ หรือราคามันจะวิ่งลงมาข้างล่างก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราทำอะไรครับ เราได้แต่รอนะครับ เราได้แต่รอว่าถ้ามันเปิดตรงกลาง ถ้ามันเปิดไปละมาถึง100ไม่ผ่าน100เราก็ S ถ้าเกิดว่ามันเปิดลงมาที่แนวรับตรงนี้ ถ้าเปิดศูนย์เอ้ยเรารอว่าถ้าเกิดว่ามันมาใกล้ๆโซนตรงเนี้ย แล้วมันไม่หลุดเราก็ L มันกลับขึ้นไปได้นะครับ ถ้ามันเปิดตรงนี้ หรือตรงนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเปิดตรงนี้เราก็รอไป S ด้านบน เราก็รอว่าราคามันจะวิ่งกลับขึ้นไปนะครับ มาตรงนี้แล้วเราก็ S มันลงมา ตรงนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเปิดตรงนี้เราก็รอว่ามัน S ด้านบนตรงนี้กลับลงมา แค่นั้นเองนะครับ ฝั่ง L ก็เหมือนกัน ถ้ามันเปิดตรงกลางเราก็รอที่ 161.8 -61.8 เพื่ออะไรเพื่อที่จะ L มันกลับขึ้นไป แค่นั้นเองครับ นะอันนี้ชัดเจนนะสำหรับ Fibo A นะครับว่าตียังไงแล้วก็ ถ้ามันเปิดจุดไหนเราจะ S หรือว่าเราจะ L นะครับ จุด L มีทั้งหมด 4 จุด จุด S มีทั้งหมด 4 จุดเหมือนกันนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู Fibo swing Fibo swing ตียังไง Fibo A ต้องดู STP ไหม STO ใช่ไหมครับเพราะสองตั้ง STO ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอเป็น Fibo swing ก่อนนะครับ ถ้า STO เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยว ถ้ามันหลุดเดี๋ยวผมอาจจะ เข้ามาอีกรอบหนึ่ง นะครับสำหรับการใช้ Sto แต่จริงๆ Sto มันง่ายนะ ก็คือถ้าเกิดว่ามันเข้าโซน overbought เนี่ย มันก็มีสิทธิ์ ราคาก็มีสิทธิ์ที่จะลง แค่นั้นถ้ามันเข้าสู่ oversold ราคามันก็มีสิทธิ์ที่จะขึ้น เห็นไหมเนี่ยลงมาตรงนี้เนี่ยเข้า oversold ราคาแล้วมันก็กลับขึ้นไป พอถึงเกือบเกือบ overbought เนี่ย ราคามันก็ ไหลกลับลงมา แต่ Slow Sto เนี่ยไม่ได้มีเอาไว้สำหรับตัดสินใจนะว่าจะเป็นจุดซื้อหรือจุดขาย เพราะว่า Sto มันลากได้ นะครับ มันลากได้ เดี๋ยวผมอธิบายแล้ว mix ตัวอย่างของ Slow Sto เข้าไปให้ด้วยเลยละกัน ทีนี้เรามาดูเราเข้าใจแล้ว Fibo A เราจะเริ่มเล่นยังไง นะครับ เพราะฉะนั้นพอตลาดเปิดเราจะรู้ว่าเราจะเข้า S ตรงไหน L ตรงไหนเนาะ ทีนี้เราจะมาดู ผมจะมาตีตัวอย่าง Fibo swing กับ Fibo A เล่นกันยังไงนะครับ เดี๋ยวเวลาอีก15เดี๋ยวผมมาดูให้ตัวอย่างนี้ Fibo swing กับ Fibo A ก็คือจริงๆแล้วเราใช้Dow Theory เข้ามาจับอย่างที่บอกเรามันจะขึ้นจนกว่ามันจะลง แล้วมันก็จะลงจนกว่ามันจะเบรกกลับขึ้นไป เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างตรงนี้ นี่ประมาณวันอังคารเนาะตลาดปิดวันอังคารตอน นี่แท่งที่ตลาดปิดนะครับ 4:49พอปิดปุ๊บเราตี Fibo ได้ทีประมาณ3จุดจาก high to low นะครับ เราก็ดูว่าเอ๊ะตรงไหนบ้าง930.8 มาถึงตรงนี้93อาจจะมาตรงนี้หรือเปล่า 933.5 มาที่ 928.5 อาจจะใช้ชุดนี้ โอเค นะครับ Fibo A stop loss ตรงไหน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน Fibo A stop loss ตรงไหน ทีนี้เราได้ตรงนี้เปิดปุ๊บ เดี๋ยวเรามาดูหน้างานเลย นี่เราตีหลังจากตลาดปิดได้ปุ๊บมันเบรกอะไรมันเปิดตรงนี้ถูกไหม หลังจากที่ตลาดปิด 4:53อีกวันหนึ่งปุ๊บ มันเปิดด้านนี้ ด้านนี้เราทำอะไรครับ มันเป็นจุดตรงศูนย์ไม่ผ่านศูนย์เราก็จะ L มันกลับขึ้นไปถูกไหมเราก็จะเปิด L เปิด L อาจจะมาเปิดแถวๆนี่เลย เนี่ยราคาที่ประมาณ 928.7 วิธีหาทำกำไร Fibo A เราจะทำกำไร 2 ถึง 3 จุด นะครับ 2 ถึง 3 จุด นะครับ เรานับจากไหน เราไม่ได้นับจุดที่เราเปิดคือ 928.7 เราจะเปิดตรงนี้ นี่คือจุดที่เราเปิด เปิดอะไรครับ ตรงนี้ เราจะเปิด L นะครับ แต่ราคามันทำมาวันแท่งนี้ราคามันหลุดลงมาหน่อย นะครับ ราคาต่ำสุดคือ 928.2 928.2 เราจะทำกำไร 2 ถึง 3 จุด เพราะฉะนั้นก็บวกขึ้นไป เราเล่น L แล้วก็บวกขึ้นไปว่าถ้ามันขึ้นไปถึง 928.2 บวกไป 3 จุดก็คือ 931.2 เราจะปิดทำกำไรนะครับ แล้ววันนี้มันก็ขึ้นไปไหม ขึ้นไปถึงแท่งนี้ไปถึงราคาที่ โอ้ทะลุเลยเนี่ย 931.8.2 ปุ๊บ จุด 931.9 931 932จบงานเรียบร้อย Fibo A ทำงานภายใน 12 นาที 12 นาที ใช่ปะ4 8 12อ่ะ แค่นั้นเอง ก็เรียบร้อยแล้วจบงานนะครับ หรือเราจะถือต่อไปได้เพราะอะไรครับ ถ้าเนี่ยแล้วมันชน 61.8 เห็นไหมมันชนพอดีเลยปะอ๋อไม่ใช่ นี่มันมาชนที่100พอดีเลย นี่มันขึ้นมาถึงตรงนี้เลย ถามว่า stop loss Fibo A เรา stop loss ตรงไหนนะครับ เราเห็นไหมว่าเนี่ยมันขึ้นไปปั๊บ สมมุตินะมันถ้าใครไม่ขายนะ ถ้าใครไม่ได้ขาย แล้วมันหลุดลงมา แล้วมันหลุดลงมาเห็นไหมมันหลุดตรงนี้ปั๊บ แล้วก็ดีดกลับขึ้นไป เราตี Fibo B เอ้ย Fibo swing ได้แล้ว เห็นแบบนี้เห็นชุดนี้เราสามารถตี Fibo swing ได้ Fibo swing ตียังไงครับ อันนี้คือราคาอะไรครับ Low ก่อนหน้า นี่นะโทษโทษโทษ นี่ low ก่อนหน้า มันหลุด low มาถูกไหม มันหลุด low มา แล้วมันเด้งขึ้นไป เดี๋ยวนะ <laughs> ผิดหรือเปล่าวะ มันลงมาชุดนี้ แล้วมันดีดกลับขึ้นไป ใน เราใช้ Fibo A เราใช้เหมือนเดิมนะครับผมขอนับแท่งแป๊บนึง แท่งที่1 2 3 4 5 6 7 8ครบ8แท่งเราสามารถตี Fibo swing ได้แล้ว หลังจากแท่งที่ 10 โมง10 10 โมง 16นี่ประมาณนี้10 โมง 16เราจะตี Fibo swing ชุดนี้ได้ มันจะเห็นเป็นภาพ ขึ้น ลงมาไม่ทำ high ใหม่ ใช่ไหมแล้วมันก็จะขึ้นกลับไปอย่างนี้ อุ้ย พอหลังจาก 10 โมง 12จบแล้วเนี่ย คือ Fibo A เนี่ยจบละ Fibo A จบละ เรียบร้อย เราจะตีก็คือ เราจะเจอภาพนี้หลังจาก 10 โมง 12มันลงมา นี่ไม่ทำ high ใหม่ พอไม่ทำ high ใหม่ปั๊บแล้วมันดีดกลับขึ้นไป break high เราตี Fibo ได้เลย ตี Fibo ได้เลย แล้วตีจากไหนครับ จุดที่เป็นจุด high เราจะเลิกใช้ Fibo A แล้วมาตี Fibo B ไอ้ Fibo swing เนี่ยมันเราอาจจะ set Fibo เป็น2ชุดก็ได้นะครับในวิธีการเล่นเนี่ย คือเราใช้จริงๆใช้ Fibo ปกติ มันคือ Fibo ปกติ ที่ตีปั๊บแล้วมันเบรกขึ้นมาฮะ เราจะทำกำไรคือ ชน TP1 ที่ 1.618 แล้วก็ TP2 ที่ 2.618 นะครับ มันก็ถึงเป้าทำกำไรเรียบร้อย นะครับ Fibo swing Fibo swing แล้วมันก็ขึ้นไปเรื่อยๆ เห็นตรงนี้ไหมครับ มันไปทำ high ตรงนี้ ลงมาตรงนี้ เราก็ยังถือต่อไปได้ ถ้าเกิดว่ายังถือต่อ ปัง ตรงนี้กี่โมง 4 โมง ประมาณ 4 โมง ก็ยังถือป๊อป แล้วเป็นไงครับ มันหลุด มันหลุด มันหลุดโลแถวนี้ จริงๆมันใช้กับทอง เอาทองมาใช้กับ Fibo swing ใช่ครับ pattern Dow Theory ครับ มันคือ pattern ของ Dow Theory นั่นเองสำหรับ Fibo swing ผมก็คาดว่าผมอธิบายงงๆเหมือนกันนะ เพราะจริงๆแล้วผมก็เพิ่งจะ ได้เรียนพร้อม คนอื่นๆเมื่อวันศุกร์นี้เอง เรามาดูกันใหม่ เราตีขึ้นมาใช่ไหมครับ เราตรงนี้กี่โมงเรามาดูกัน พอถึงปั๊บถึงเป้าตรงนี้ถึงเป้าเรียบร้อยแล้ว พอถึงเป้าแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น เราจะมาเริ่มตี Fibo พอเจอภาพนี้เกิดขึ้น พอมันเจอภาพนี้ปั้งปั้งปั้ง เราสามารถตี Fibo ได้เลย นะครับ เราสามารถตี Fibo ได้เลย จากจุดนี้ที่เป็นจุดที่มันเริ่มกลับตัวไม่ทำ high ใหม่ แล้วก็จุดที่ low ต่ำสุด ก็จะขึ้นมาชนพอดีเป๊ะ เราก็ขายสามารถขายกำไร ถ้าเกิดว่ามันสั้นเราสามารถอาจจะถือไปที่ TP2 ได้เลย นะครับ เราสามารถเข้าได้ตั้งแต่ตรงไหน Fibo swing เข้าได้ตั้งแต่มันเริ่มยก low เห็นไหมเห็น low นี้ไหม low นี้ไหม มันเริ่มยก low พอเริ่มยก low ปุ๊บเราก็เป็นจุดเข้า นะครับ นี่คือจุดเข้า L ของ Fibo swing นะครับ ก็ขึ้นไปไปขายทำกำไรตรงนี้ และตรงนี้ นั่นเอง นะครับ นี้น่าจะพอเดี๋ยวเราไปตีลองตีกันดูอีกชิ้นหนึ่ง จริงๆเนี่ย พอมาเล่น Fibo swing เนี่ย มันจะไม่ค่อยเหมาะกับ day trade ละ เพราะอะไรครับ มันจะมีอย่างนี้ว่าพอมันราคามันไปเรื่อยๆเนี่ย พอราคามันไปเรื่อยๆถึงเห็นตรงนี้ไหมครับ นี่คืออะไรครับ จุด low อยู่นี่ ใช่ไหม แล้วตรงนี้มันหลุดไหมมันเริ่มหลุดตั้งแต่ตรงไหน มันเริ่มหลุดตั้งแต่ตรงนี้ มันเริ่มหลุดตรงนี้ไม่ทำ high ใหม่เห็นไหม มันไม่ทำ high ใหม่ high อยู่นี่ high อยู่ นี่ เริ่มไม่ทำ high ใหม่ เห็นไหม พอเริ่มไม่ทำ high ใหม่ปั๊บแล้วมันหลุด low อ่ะ low อยู่นี่ อันนี้ low นี้ยังไม่ใช่เนาะเพราะ low นี้มันยังขึ้นมานี่ลงมานี่ขึ้นมานี่ นี่ แล้วเริ่มไม่ทำ high ใหม่ แล้วเริ่มหลุด ถ้าเรายังมี position อยู่ที่เป็นขา L เราต้องปิดทั้งหมดทันทีที่มันหลุดตรงนี้แล้วเปิดเป็นอะไรครับ เปิดเป็น short นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถเข้า short ได้ตั้งแต่ นี่คืออะไร นี่คือ high ถูกไหม เราสามารถเข้า short ได้แต่ตรงแถวนี้แหละ เพราะอะไรครับ มันทำ high ต่ำลง แล้วพอมันหลุดตรงนี้ มันก็เป็นการ confirm ว่าเป็นขา ลง นะครับ มันก็เป็นการ confirm ว่าเป็นขาลง เพราะฉะนั้นพอเจอตรงนี้ปั๊บ เราสามารถเข้าไม้ที่หนึ่งได้ ตอนที่เริ่มไม่ทำ high ใหม่ แล้ว stop loss ตรงไหน stop loss ถ้าเกิดว่ามัน break high เราเข้าตรงนี้ได้นะครับว่าเป็น short แล้วเราจะตี Fibo ได้ไง พอเจอจากตรงนี้ปุ๊บ เราก็จะตี Fibo ได้โดย เราเห็น pattern ของการกลับตัว ที่มันไม่ทำ high ใหม่ปั๊บแล้วมันเริ่มลงเราก็จะตี Fibo ได้ทันทีจากจุดที่เป็นจุดตรงนี้ ขึ้นไปหา high ล่าสุด นะครับ ก็จะได้ TP 1 TP 2มาลงมาถึง TP 3เลย นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นจุดที่เข้าตรงไหนได้เข้าตรงนี้ได้ นะครับส่วนมากจะเล่นจะเข้าได้ประมาณสัก2ไม้ ไม้แรกคืออะไรครับไม่ทำไฮใหม่ ก็คือจุดนี้เข้า short นะครับ หลุด low เพราะอะไรถ้าหลุด low แล้วคือมันจะไปทำ low ใหม่ถูกไหม ก็เข้า short นะครับแล้วก็ไปขาย TP 1ตรงนี้อาจจะสั้นไปนิดอาจจะรอ TP 2เลยก็ได้ TP 2อาจจะขายตรงนี้ หรือขายตรงนี้ แต่ถ้าเกิดว่ามันลงมาแล้วมันเด้งแล้วมันไม่หลุดแล้วมันเด้งกลับ ต้องปิด short ทั้งหมดนะครับเพราะอะไรมันจะกลับตัวเป็นขาขึ้น นะครับ อันนี้คือวิธีตี Fibo swing นะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันก็ลงมาเรื่อยๆ ทีนี้หมดมือละ เนี่ย 4:40นี่เริ่ม 9:45ใช่ไหม นี่โมง 9:45เราก็ตี Fibo A เหมือนเดิม หลังจากที่มันปิด ถึงนี้บอกว่า มัน เหมาะกับไม่เหมาะกับเล่นสวิงมากกว่าเล่น day นะครับ โอเคมันจะหมดเวลาแล้วนะครับ ยังอยากจะต่อไหมถ้าต่อเดี๋ยวผมทำ เปิด meeting เข้ามาใหม่ทำซูมเข้ามาใหม่อีกรอบนึง ถ้ายังสะดวกกันอยู่ เพราะตอนนี้มันได้แค่ครึ่งชั่วโมงเอง โอเคเนาะถ้าต่อเดี๋ยวผมเข้ามาอีกรอบแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราค้างเอาไว้ตรงนี้นะ โอเค งั้นขอ save อันนี้ก่อนนะครับ